สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ครับ พามาสูบสระครับ สูบตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว บรรยากาศ ประมาณสายๆเริ่มเที่ยงก็จับได้แล้ว เหมาสระครับเหมาสระ เหมาห้าพันนะเนี่ย จะได้ปลาสักเท่าไหร่ไม่รู้แต่ปลาก็หลายอยู่ มาลุ้นกันพี่น้อง จะได้ปลาหลายบ่คุ้มบ่ สระใหญ่อยู่ โอ้บรรยากาศยามเช้าครับ เหมาสระ สูบปลา หมายนี้ว่า จักจะคุ้มบ่ เหมาห้าพัน แต่ปลาหลายอยู่ดิ ปลาธรรมชาตินี่แหละไม่ใช่ปลาเลี้ยงเด้อ เดี๋ยวก็ลองดู น้ำยังเยอะอยู่ สองสามชั่วโมงกัน น่าจะแห้งอยู่หรอกว่าปลาหลายอยู่นะน่าจะคุ้มอยู่ หมายนี้ สูบสระ เหมาสระ น้ำสูบแต่เมื่อคืนออกมาตอนเช้าติดเครื่องอีกรอบหนึ่งกะจะแห้ง น้ำไหลอยู่ พาพี่น้องมาสูบสระแล้วครับ เหมาสระเหมาสระเหมา จะคุ้มไหมครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ติดเครื่องอีกรอบหนึ่ง พระอาทิตย์โด่งแล้วครับนี่สายแล้ว สักพักใหญ่ๆคงแห้งได้จับปลาแล้วครับได้ลุ้น เราจะคุ้มบ่ เหมาสระลูกนี้ ปลาหลายนะครับนั่นขึ้นปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดน้ำยังอยู่หลายอยู่ ปลาธรรมชาตินะก็ ทุกทีก็เคยว่าปลาหลายอยู่นะปลาดุกปลาช่อนนั่นนะ ปลามาธรรมชาติตอนน้ำท่วมนั่นนะ มาตามห้วย น่าจะหลายอยู่สระ ไม่น่าผิดหวังนะ เอาไว้ลุ้นครับไว้ลุ้น ปลามีผุดอยู่หลายอยู่ น้ำยังไม่แห้งครับ เดี๋ยวสายๆได้จับ ได้ลุ้นแล้วครับ โอ้ขึ้นตัวใหญ่นะพี่น้องเห็นบ่แววเบ้อเอิ้งเลย ใส่ตัวเป็นโลแล้ว ตัวใหญ่หลายอยู่ น่าจะเป็นปลาช่อน ปลาดุกก็ว่าหลายอยู่ บ่อนี้ไม่ไม่เคยพลาดนะ เหมาห้าพันโอ้โหขึ้นใหญ่เลยครับนั่นพี่น้องดูสิครับนั่น แววเบ้อเกิ้งเกิ้งเลย ตัวเป็นโลแล้ว น่าจะหลายอยู่ป่ะ ปลาคอปลาคอใหญ่เนี่ย น่าจะได้เป็นหาบแล้ว ปลาอื่นก็หลายอยู่ มากับธรรมชาตินี่แหละ สูบทุกปีครับ เขาเหมาทุกปีแล้วปีนี้เรามาเหมา ปีที่แล้วเขาเหมาก็ว่าคุ้มอยู่นะ ปลามันหลายอีหลี นะ มีแต่ปลาคอตัวใหญ่ๆแหละปลาดุก ปลาธรรมชาตินะ ไว้รุ่นกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไว้รุ่นตอนจับ คุ้มบ่ ปลาหลายอีหลี ไว้รุ่นครับไว้รุ่น
คนจะได้ คนจะไม่ตาย
ปลาคอน่าจะหลายอยู่ปลาคอใหญ่
แค่นี้เรียบร้อย
คอย จับปลาแล้วครับ โอ้ ปลาคอใหญ่ๆเลย ขึ้น อืม คุ้มบ่ฮะ คาดว่าคุ้มบ่ <laughs> คาดว่าคุ้มบ่
ไม่รู้แล้ว
มัน
มันอยู่ในน้ำ
เนี่ยเห็นอ่าเห็นอยู่มันขึ้นใหญ่ใหญ่ปลาคอใหญ่หลายอยู่
มันอยู่ในน้ำเนาะ
นั่นแล้ว
ไปหาที่ รถ
เหมาห้าพันจะคุ้มบ่ ไว้ลุ้นกันนะครับ ปลาหลายอยู่ปลาคอใหญ่เนี่ย
โอ้สาเหตุสิบะ
อุปกรณ์พร้อม
หัวซักหัวผมต้องเกิด
เต็มสองถังนี่ก็พอแล้ว
โอ้ยแบบปวด ลั่นมองบ่ขึ้นเลย เออ มันคืนแตกมันช่วงหาทุ่มเนาะ สิถึงตีสามมันก็สินอนยังไงมาสั่นวะ
สาวก่อนเด้อพี่น้อง น้ำใกล้จะแห้งแล้วสาวปลาใหญ่ก่อน ลมมันหลาย เขาสั่งเอาปลาใหญ่ต้ม สาวแหก่อนวานก่อน เจอบ่ ตัวละโลเมื่อเช้ามันขึ้นอยู่แถวเนี้ยหลายอยู่ ไม่งั้นนู่นๆที่ต้นไอ้ที่กิ่งไม้นั่นน่ะ เห็นมันบ้อนอยู่ น้ำยังเหลือหลายอยู่นี่เป็นชั่วโมงแล้วก็จะแห้ง สวัสดีพี่น้อง รับชม สูบสระเด้อ ดูที่ว่าจะหมานบ่ ปลาธรรมชาติ เดี๋ยวซาวก่อน เขาสั่งเอาตัวใหญ่ไปต้มก่อน ให้คนงาน ซาวปลาคอใหญ่ก่อน สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับ ทั้งพี่ทั้งน้อง พี่ป้าน้าอา เหมาสระลูกนี้ก็ห้าพันครับ มาลุ้นกัน ตัวนี้ประมาณครึ่งโลได้ป่ะ ตัวใหญ่ๆไปใส่
เจ็ดแปดเก้าปีพุ่นละ
เหรอมันอ้วนบ่ โอ้ปลาอ้วน
ยังไม่มาเอาก็ได้ ไม่มา
ได้แล้วครับแต้มแรก โอ้ใหญ่อยู่ เจ็ดแปดขีดได้
โอ้ยจะนอนไปจะนั่นมามา โอ้ตัวยากมัน
แต้มแรกครับพี่น้อง สาวให้เขาก่อนเด้อ นี่ น้ำยังไม่แห้ง สาวไปต้มก่อน หาปลาคอตัวระดับเป็นโลแล้ว ตัวเดียวบ่ น่าจะเจอหลายตัว มัน เนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเห็นมันเห็นน้ำไอ้ ตรงข้างข้างต้นไม้ไอ้กิ่งไม้นั่นน่ะ อ่านั่นแหละนั่นแหละมันอยู่ตรงข้างต้นไม้นั่นแหละมันคุดอยู่แถวนั้นแหละ
เขาจะตัวใหญ่ยังเขาจะตัวใหญ่เขา
เขาจะเอาตัวตัวใหญ่ๆก่อน
เขาจะไปอันคนมันก็จะลงให้กิน ว่ามีคนต้มนะเขาจะลงนะ
ยัง ยังโอ้ยน้ำยังอยู่เยอะเยอะนู่นนู่นน่ะที่บอกไว้นั่นน่ะมันอยู่ตรงข้างกิ่งไม้นั่นน่ะมันจะคุดอยู่แถวนั้นแหละปลาคอใหญ่น่ะ อะ เลย พอลงไปย่ำมากเดี๋ยวมันก็คุดน่ะลมมันลึกเราต้องให้น้ำแห้งแล้วจับทีเดียวเลย ซาวให้เขาก่อนนู่นน่ะขึ้นเวิ้งใหญ่อยู่น่ะขึ้นใหญ่อยู่ โอ้ปลาเข็ง อ้วนปึ๊ก มันบ่อย่างนี้ต้องย่าง โอ้ดูปลาเข็งเนี่ย ตัวอ้วนเลย ไอ้ตรงกิ่งไม้เห็นมันขึ้นน้ำดำๆคุดตัวใหญ่มันเริ่มคุดแล้วล่ะมันสายไง ถ้ามันแห้งแต่เช้ามันจะคงตัวโอ้ปลาเข็ง โอ้ตัว ปลาเข็งตัว
ยาวจริง
งามแท้ อ้วนปึ๊กแล้วปลาเข็ง ปลาธรรมชาตินะพี่น้องด้วยนี่ปลาเข็งตัวใหญ่ๆ เอาสาวมาก่อนนะสาวตัวละโลมาก่อน ไปแล้วไปต้ม แซ่บๆปลาธรรมชาติโอ้ โอ้ งัดขึ้นมาแต่ละตัว ก้าวถุงเอ่อปลาเขียว
อย่าลงนะก้าวก้าวปลาดุกนะปลาดุกนะอย่าอย่า
มาพี่น้องตัวเป็นโลงัดขึ้นมาแล้ว
เอาบ้านยัง
งัดขึ้นมาตัวเป็นโล
เปิดทุกเปิดทุกเปิดทุก
โอ้ตัวงามอ้วนคักเลย
ปลาปวด
โอ้
ปลาปวดปวด
อ้วน หัวหลิมเลย โอ้ ต้มแซ่บเลยปลาธรรมชาติเนี่ย
นี่จะไว้คุณเนี่ย
ซาวก่อนนะพี่น้องเขาจะคอยเอาปลาไปต้ม ซาวให้เขาก่อนน้ำยังไม่แห้งเลย คอใหญ่ๆปลาเข็งตัวใหญ่ๆโอ้ ปลาดุกก็หลายหลาย ลมมันหลายอยู่ลมมัน ครึ่งละแข้ง ออกไผ่บุ๋งบุ๋งเลย มันนอนอยู่แถวนั้นแล้วนั่นนั่นนั่น <laughs> ออกแล้ว โอ้บ่ทันละ โอ้อุ้มขึ้นมาเลย <laughs>
นี่มองมันไงเลยตัวพอมันจะว่านั่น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  รู้สึกเลย อุ้ย นั่น
โอ้เป็นแต่ตัวใหญ่งัดขึ้นมาเลยเขาจะเอาตัวใหญ่ๆตัวโลกว่าแล้วโลครึ่งละ
มอง มองมองมันก็มีบักไงเลยเหรอ
โอ้
มองก็มีเลย
มันนอนอยู่ดิ
นอน เออเขาเจ๊งจับ
ปลาเข็งไม่ได้ตัวใหญ่ๆนะ โอ้ตัวสามสี่นิ้ว
นี่ครับของหาถุง โอ้ย โอ้ยบักตาน้ำ
ปลากระแหลบ
ลงน้ำเลย
ถุงอยู่นั่นน่ะ นู่นถุงนู่นโยนไปให้แล้ว
ปลาดุกปลาหยัก
ตัวพอๆกันเลยดิใหญ่อยู่ ตัวเท่าๆกันเลย
โอ้ยแม่เอ้ย ดูมือจ่อย
หมาน
โอ้ย
ปลาหลุดมือตัวเท่าๆกันเลย
มันก็อยากลงน้ำมันหอนนานด้วย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวก่อนต้มปลาหม้อเบลเลอร์เลย ปลาต้มแซ่บๆ
ขายกระท้อนด้วย
สูบสระต้มปลาเผาปลา แซ่บบอสัก คำใหญ่ๆเลย
กลาง
เออลูกกระดาษให้ คือบ้านเราบ่
น้ำยังบ่แห้งเลย โอ้ยพี่น้องมันนึกว่าไม่เห็นนี่นี่แอบนี่แอบ จับเร็วจับอู้นั่นนั่นเอา โอ้ เฮลครับพี่น้องเฮล โอ้จะเอหัวมงเลยเอากด กด กดแล้วจับไปก่อน จะเอ นอนนี่ตวงแล้ว จับเด้อ จับ กดหัวลงไป จะเออีกแล้วแอบ โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่จะเอ
สองตัวเลย
กด
สองตัว
จะเอแอบอีกแล้ว จับจับจับ โอ้ตัวบักเอฟ นั่นนะกดกดกด เอาแอบในตัวแล้วอ้าวกดไว้ แอบอยู่นี่อีกแล้วกดนะจับเสร็จ เรียบร้อยแต้มหนึ่ง โอ้ หัวมงเลยพี่น้อง หอม ตัวใหญ่ดิ จับปลาแล้วเด้อพี่น้อง นั่น <laughs> เก้าจับ อ้าว
นี่นี่ตรงนี้ เออเอามา งมงมได้ งมได้ นั่นมาแล้ว
โอ้ ตัว โอ้ <laughs> โอ้ยเลื้อยเลย ตัวบักเอฟ แต่ว่า โอ้พี่น้องตัวเบลเลอร์เลย ได้มันลงไปลึกแล้ว นู่นนะลงไปหาหน้าท่อแล้ว นู่นน่ะน่ะน่ะข้างบนน่ะเห็นป่ะ เนี่ยน่ะน่ะน่ะ น่ะน่ะกระลุกไปละดิ้นลงกระลุกอ่ะ ปะคอ กระลุกกันแล้ว กระลุกข้างหน้าน่ะน่ะเห็นตัวป่ะน่ะเห็นป่ะนั่นน่ะ โอ้ปลาหลายอยู่ วิ่งจวด คอใหญ่ โอ้วิ่งไวดิ โอ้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  ขุด จับบ่ทัน ตัวใหญ่จับบ่ทัน โอ้ยปลาหลายคุดอยู่ น้องตัวเป็นโลเลย โอ้ขาวโจโล โอ้ ตัว ซักซักซัก จับหางที่ โอ้ตัวบักเอฟ ใส่นายไปไหนนายไปดุก ปลาดุกบ่
ปลาดุกไง โอ้มีตัวนึง
โอ้
พักไหม เดี๋ยวนะปลาดุก
โอ้ยปลาดุกอยู่ข้างหลัง โอ้ยน้อง
กำลังเหยียบ
นี่
กูกำลังเอาเหยียบเอาตัวนึงเอาตัวนึงมา
ไปหรอก ตกแน่หนึ่ง
เหยียบตัวนึงมาตัวนึงเลยก็คอใหญ่
เหยียบตัวนึง
เหยียบตัวนึงนี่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 
ตัวใหญ่บ่
ตัวตัวลูกเหยียบแล้วลูกจะเอาปลาดุกเหยียบอยู่หัวพอดี
ปลาอะไรไหน มันโผล่ขึ้นมาจะได้ตักได้ นี่ นั่นนั่นนั่นมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้พี่น้องปลา โอ้ ปลาคอน้อยหลายวิ่งจุดจัดจุดจัด โอ้ย น้ำใกล้จะแห้ง ตัวใหญ่ใหญ่ โอ้ โอ้โอ้ ปลาคอใหญ่ ปลาอะไร โอ้ปลาคอใหญ่ โอ้ โผล่แล้วพี่น้อง น่ะน่ะน่ะ น้ำมันลึก
ไหนตัดเอาไปยำมันแหลม
ฮะ
ตัดเอาไปยำมันลงห้อย
นู่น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  มันลงรอยก็ไม่เป็นไรมันก็ต้องหาตามรอยหมดแล้ว
หายากที่มันจกยาก
โอ้ยมันก็คือเก่าแล้ว ปลาดุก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 นา โอ้ปลาแหยงปลาขยง ปลาขาว ปลาขยงกันหลาย ปลาขยง ช้อนปลาขยง สักสักไปลากตะกร้าไป ลากตะกร้ามาใกล้ๆหน่อย
แล้วก็มาพี่เก้า
ปลา ปลาเล็กมันอยู่นี่ เออลากมาไว้นี่ก่อน
จะทำ
ตัวรุ่นๆหลาย ยังคุดอยู่ ปลาขยงนี่ แยงตัวไม่ใหญ่ ขยงก็หลายครับ
เอาครับแท็กเป็นไง โอ้ย
ช้อนปลาขาวก่อน ปลามันคุดอยู่ ปลาขาว ปลาตะเพียน นะ นี่เจ้าสะตัวบักเอฟเลย โอ้ย ตัวตกสองโลเลยนี่ เจ้าสะ ตัวใหญ่นี่ โอ้จับมันนี่หลีปลาคอ ปลาคอตัวใหญ่ๆ โอ้ย แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องไปจับปลาก่อน โอ้ย
เจ้าก็ซื้อไปได้เป็นหยังโอ้ย
แห้งแล้วจับปลาได้ ขายไปเรื่อยๆ
เอาหกสิบบาทที่นั่นอยู่ดิ
เดี๋ยวปลาตองเขาอีกสิ
ว่า หลายหลาย
เหลือสองตัว เหลือสองตัว
เสียก็
โอ้ยร้อยถอนหัวก่อน ปลากำลังขึ้นมันลมหลาย จับ เขาก็มาซื้อปากบ่อกันเรื่อยๆเด้ตัวใหญ่ๆนี่พี่น้อง โอ้มีแต่ตัวมุงๆเลยนี่ ขายไปหลายแล้วสิบกว่าโลแล้ว ก็เอาแต่ตัวใหญ่ๆไปนี่ ยังยังจับไม่เสร็จอยู่หลายที่อยู่ มันลมนะพี่น้องเอ้ย ลมหลาย ครึ่งหัวเข่าปลากำลังถอนหัวอยู่นี่ ลมหลายอีหลี